ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอนะครับก็วันนี้ผมจะทำต้มเล้งนะครับต้มกระดูกเล้งนะครับแซ่บๆนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีกระดูกเล้งนะครับวันนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับผมก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับอันนี้ผมหั่นซอยไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมีเกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเกลือแล้วก็จะมีมะนาวนะครับแล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าหั่นซอยไว้นะครับแล้วก็จะมี พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูสวนอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับแล้วก็จะมีรากผักชีนะครับทุบไว้แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่นะครับหั่น ไว้นะครับวันนี้ผมใช้สองหัวนะครับก็จะนำไปต้มกับกระดูกเล้งของเรานะครับแล้วก็จะมีน้ำปลานะครับอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ปรุงรสนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ทุกคนครับก็อันดับแรกนะครับผมก็จะตั้งน้ำก่อนนะครับผมจะใช้น้ำลงไปประมาณสักสองลิตรนะครับประมาณสองลิตรนะครับในหม้อนะครับในกระดูกเล้งประมาณหนึ่งกิโลนะครับใช้น้ำประมาณสองลิตรหรือสองลิตรครึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับก็เดี๋ยวเราใส่กระดูกเล้งของเราลงไปเลยนะครับตุ๋นเลยนะครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็จะตามด้วยรากผักชีนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับที่เราหั่นไว้นะครับเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นกระดูกเล้งของเรานะครับจนเปื่อยเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้มไว้งี้จนเขาเปื่อยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นไว้ก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับเราก็ใส่เกลือลงไปนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเราไม่ต้องคนนะครับเราปล่อยไว้อย่างนี้เลยเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะคาวนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราต้มมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ หมูเราก็สุกดีแล้วนะครับแล้วก็เปื่อยดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับสักนิดนึงนะครับ เราก็คอยหมั่นตักฟองออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดอีกสักพักนึงนะครับก็ พอได้แล้วครับ แล้วก็หมั่นตักฟองออกด้วยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับกระดูกเล้งของเราก็สุกแล้วก็เปื่อยดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพักไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะครับ ก็ทุกคนครับก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับขั้นตอนการปรุงรสนะครับก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะครับปรุงรสชาติก็ตามใจชอบเลยนะครับก็อันดับแรกนะครับผมก็จะใส่น้ำปลานะครับผมใส่หัวน้ำปลาลงไปนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับ รสชาติเราก็ปรุงตามใจเราชอบเลยนะครับ ก็จะเน้นแบบแซ่บๆนะครับรสชาติจัดจ้านหน่อยนะครับ ผมจะใส่มะนาวลงไปประมาณหนึ่งลูกก่อนนะครับ รสชาติความเปรี้ยวความเผ็ดเราก็ตามใจเราชอบเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาน้ำที่ผมต้มเล้งไว้นะครับเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลย หลังจากนั้นนะครับก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าที่หั่นซอยไปนะครับลงไปเลยนะครับ ความเผ็ดเนี่ยก็ตามใจเราชอบเลยนะครับแล้วก็พริกขี้หนูที่เราทุบไว้นะครับ ไปเลยแล้วก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ รสชาติเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ รสชาติก็ปรุงตามใจเราชอบเลยนะครับ ผมก็จะเน้นแบบแซ่บๆนะครับเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเทใส่ เล้งที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับผมก็เตรียมกระดูกเล้งที่เราต้มไว้แล้วนะครับผมก็จะมาตักราดลงไปเลยนะครับ ตักใส่ลงไปเลย เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับแล้วก็ซดน้ำร้อนๆนะครับก็จะคล่องคอดีนะครับ รสชาติเราก็ปรุงตามใจเราชอบเลยนะครับเราชอบทานรสชาติไหนนะครับส่วนผมก็จะเน้นแบบรสชาติที่แซ่บๆนะครับเผ็ดๆหน่อยๆนะครับ ก็ทุกคนครับผมก็ตักเสร็จแล้วนะครับก็จัดใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับต้มเล้งนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับรสชาติก็แซ่บแน่นอนนะครับสูตรนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ